เริ่มต้นปีใหม่ เริ่มกับสิ่งดีๆเนี่ยข่าวดีๆวันนี้ครับที่จันทบุรีครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยหลายจังหวัดนะครับประชาชนก็เดินทางทำบุญไหว้พระขอพรตามสถานที่ต่างๆที่มีความเชื่อเรื่องของการเสริมความเป็นสิริมงคลรับเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางกลับสู่การทำงานอีกครั้ง
ครับ
ที่วัดทองทั่วตำบลคอนารายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ยก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
ครับ
ประชาชนก็เดินทางไปกราบไหว้สักการะขอพรตลอดทั้งวันครับที่นี่
ครับ
สถานที่แห่งนี้นะครับจะมีอัฐิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งถือว่าเป็นแห่งเดียวในจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ
ตัวโกศเนี่ยเป็นศิลางาช้างและก็ห่อห่อหุ้มด้วยผ้าดิ้นทองสีม่วงครับ
ครับ
จะนำออกมาให้กราบไหว้ขอพรจากพระองค์ท่านในช่วงเทศกาลอย่างเช่นเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์หรือถ้ามีบุคคลสำคัญเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็จะนำออกมาให้สักการะบูชาแบบนี้แหละครับ
ครับ ครับ ครับส่วนบรรยากาศที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของจังหวัดจันทบุรีกันนะครับก็พบว่าประชาชนจำนวนมากครับก็ยังเดินทางมากราบไหว้ขอพรตลอดทั้งวันครับเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ส่วนใหญ่ก็เดินทางมาแบบครอบครัวนะครับแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆแล้วก็บอกว่าก่อนที่จะกลับเข้าสู่ในโหมดของการทำงานครับซึ่งก็ถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจันทบุรีแล้วก็อีกหลายจังหวัดเลยนะครับที่เดินทางมาเที่ยวก็จะต้องมากราบไหว้นะครับรวมไปถึงนะครับมีการให้ความสำคัญครับกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาโดยตลอดที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีปรีชาสามารถหลายด้านจนกอบกู้เอกราชบ้านเมืองของไทยให้กลับมาได้
อีกที่หนึ่งครับในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับที่นี่ครับวัดมังกรบุปผารามจังหวัดจันทบุรี
ครับ
ก็มีประชาชนนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเดินทางไปเที่ยวแล้วก็แวะไปทำบุญขอพรเทพเจ้าตามความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่
ครับ ครับ
พร้อมกันนี้นะครับก็มีประชาชนเดินทางไปเพื่อสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีครับ
ครับ
ความสวยงามของวัดนี้เนี่ยถือเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างพุทธศิลป์แบบไทยและก็จีนครับ
ครับ
ข้างในเนี่ยจะมีลวดลายไม้แกะสลักปิดทองแบบศิลปะจีนสวยงามมากครับ
อืมครับ
โซน ด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเป็นโซนลานกว้างครับอากาศเย็นฮะผมไปเนี่ยชอบมากจุดนี้แล้วก็จะมี
อืมครับ ครับ
รูปเคารพเทพเจ้านะครับอีกหลายองค์ให้เคารพบูชาด้วยความเชื่อและความศรัทธาที่มีมายาวนานมากครับที่นี่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวคือน้ำตกพลิ้ว
อ่าเมื่อไปที่นี่แล้วก็ไปน้ำตกพลิ้วได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เราไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวอีกหนึ่งจังหวัดครับนั่นก็คือในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ยังมีประชาชนนะครับเข้ามาเที่ยวไหว้พระขอพรกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะวัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับนักท่องเที่ยวก็ต่างมากันกับครอบครัวครับเดินทางมาไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรวมไปถึงมีกิจกรรมปล่อยปลานะครับที่ท่าน้ำของวัดด้วยเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว ขณะเดียวกันนะครับที่วัดใหญ่ชัยมงคลตำบลคลองสวนภูนะครับอำเภอพระนครศรีอยุธยาก็มีทั้งนักท่องเที่ยวและประชาชนเนี่ยเข้ามากราบไหว้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่กันนะครับซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการประชาชนทั้งการคัดกรองและการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดก่อนที่จะเข้าไปสักการะด้านใน
ไปที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองพิษณุโลกนี่โอ้โหนะคนก็
ครับ โอ้
จำนวนมากทีเดียวนะครับเดินทางไปกราบไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นวัดเลยนะครับวันนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้าไปกราบสักการะองค์พระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งอยู่ภายในพระวิหารก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับที่ต้องการเข้าไปกราบสักการะพระพุทธชินราชเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในการเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ อื มครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่สังเกตไหมฮะทุกคนนี้ก็ยังคงมีมาตรการก็คือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเห็นไหมฮะ
มาตรการอ่า ใช่ครับ
ทุกคนเลย